สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันที่ 6 มิถุนา 2565 จ้า เห็นผ้าแล้วยังคะ 4 ผืน ทั้ง4ผืนนี้นะคะ เป็นผ้าไหมบ้านพุ่งยืนสาวมือ 100% เลยค่ะ ซึ่ง คุณยายนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ วันนี้เอามาให้แต่เช้าเลยอะค่ะ ก็คือ อยากจะให้โพสต์คลิปให้หน่อยเผื่อ มีคุณแม่คุณป้านะคะ สนใจอยากจะได้ไหมบ้าน ทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ แล้วก็ คุณยายแกก็เดือดร้อนเงินด้วยอะค่ะ ก็เลยลอง ให้แจ็คนะเอามาโพสต์ดูนะคะ เผื่อสนใจ ซึ่งจริงๆแล้วไหมบ้านสาวมือพุ่งยืนแบบนี้ช่วงนี้จะหายากค่ะ ที่บ้านก็โดยมากจะพากันเก็บไว้นะคะ ไม่ค่อยที่จะเอาออกมา เสนอแบบนี้เท่าที่ควรนะคะ ยกเว้นจำเป็นนะคะ ซึ่งสีผืนนี้นะคะจะเรียกเป็นอันลุนซีมนะคะ 2 ผืนที่ออกเป็น อันลุนซีมออกเขียวกับอันลุนซีมที่ออกสีทองอะนะคะ แล้วก็จะมี เป็นอัมพรมค่ะ ผืนหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสมอผืนหนึ่งค่ะ สีผืนนี้เป็นผ้าที่หนานะคะ ของผ้า2ตะกอค่ะ คุณยายทอแบบ2ตะกอ แล้วก็เปิดออกจากกรุมาอีกแล้วค่ะ ก็คือเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ อยากจะให้ลองเสนอขายให้พี่ๆ หรือว่าคุณป้าคุณแม่ดูอะค่ะ เผื่อจะ อยากได้นะคะ ก็จริงๆบอกตรงๆว่าแจ็คก็หายากช่วงนี้ค่ะ ที่เป็นไหมบ้าน 100% ทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ รีบจองเลยนะคะ แล้วก็คืออย่างที่บอกว่าหายากจริงๆอะค่ะ ถ้า หลังจากคลิปนี้ผ่านไปก็ไม่แน่ใจว่าจะหาได้อีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแบบ ไหมจุนเป็นเครือนะคะ แล้วก็ไหมบ้านด้านพุ่งอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ รีบจองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลย แล้วก็แอดไลน์นะคะ พี่ๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ช่วยรับชมคลิปแจ็คนะคะ ขอบคุณอย่างที่สุดเลยค่ะ ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ พี่ๆจ๋า